สวัสดีค่ะ วันนี้ไว้หน้ามาเที่ยว Rabbit Hole
Rabbit Hole Phuket นะคะ อยู่แถวป่าคลอกนะคะ ใกล้ๆ วันนี้เดี๋ยวน้องมารีน่าและก็อันดากัปตันนะคะ จะพาเพื่อนๆไปชมด้านในใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคตามไปเลยค่ะ นี่นะคะ
นี่อันนี้คือกระต่ายนะคะ
ไหนนะคะ
นี่น่ารักเลยค่ะ
ไป เราไปดูกระต่ายกันเลยค่ะ
ไปว่าอาหารกระต่ายกันแล้ววิ่งเฮ้ย
นี่ที่นี่มีหลายอย่างมากเลยนะคะ มี
เฮ้ยมีเป็ด
ให้อาหารปลา มีกระต่าย หลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมารีน่าแล้วก็เพื่อนๆจะพาไปชมกันนะคะ กระต่ายดุกดิกดุกดิกไหม
กระต่ายดุกเด็กจากกา
ไหน เรียกมาเร็ว ได้ไหม เข้าไปได้ไหม ไป
เข้าไปได้
ไปลูกไป โอเค อุ้ย อยู่ข้างในก็มี
จับกระต่ายดีกว่า
ไหน อย่าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก เดี๋ยวมันจะกลัวนะ อย่าจับมาก อุ้ย ออกมาแล้ว
มันเราชอบสีขาว
มารีน่าชอบสีอะไร
แล้วน่าก็ชอบสีสีขาว
นี่
ชอบสีขาว
อุ้ย น่ารักจัง
อุ้มได้อ่ะ อุ้ยในนี้ก็มีอ่ะ มาดูเร็วในนี้
นี่เอามา ต้น
เราชอบอ่ะ
นี่
มาดูในนี้
อุ้ย อยู่น่ารักจังเลย
เฮ้ยในนี้ก็มีแต่ว่าเป็นน้ำเลยอ่ะ
มารีน่า
แต่ว่าในนี้มี
มีไหม
อันดาชอบอันนี้เราก็ชอบอันนี้อันดาชอบอันนี้
เฮ้ย ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว
อันดาชอบอันนี้มามามา
เรียกมาเร็ว เรียกออกมาเร็ว
ออกมาออกมาออกมา
นี่มันมีบ้าน มันมีบ้านกระต่ายด้วยเหรอ
เครอ เครอ เอาเครอไปป้อนให้ไหม
ออกมาเร็ว ออกมาป้อนหน่อยเร็ว อุ้ย มาแล้ว
จิ๊
<laughs>
จิ๊ จิ๊
โอ้ย ตัวนั้นน่ารัก ไม่น่าป้อนให้เลย
เออ
เร็วเร็ว
จับกระจาย
นี่ ป้อนให้เร็ว ไหนมารีน่า มีกี่ตัวในนี้แอบดูซิ มันมีกี่ตัวเอ่ย
กระต่ายกระต่ายดุกดิ๊ก
กระต่ายดุกดิก ออกมาหามารีน่าดุกดิกเร็ว
อันนี้ก็
นู่น นู่นตัวนู้น
ไม่ใช่หรออันนี้
มารีน่ามาดูตัวนี้เร็ว อุ้ยตัวนี้มันมีหลายสี
เดี๋ยวนะไปตัวนู้นดีกว่านี่
น่ารักจังเลย อุ้ยตัวนู้น ตัวนู้นเหมือนตุ๊กตามารีน่าที่บ้านเลย ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ที่นี่
นี่ เหมือนเลยเนาะ
แต่เราขอป้อน เอาแครอทไหนก็ได้
อ่ะ
เอาแครอทไม่
นี่
แครอทไหน
โอ้น่ารักจังเลย
แม่อยากป้อนมั่งอ่ะ
มันป้อนเลยลูกอ่ะ อุ้ย
ไปแล้วเลยเดี๋ยวเราไป
อุ้ยนุ๊กมันนะมันนี่เออตัวนี้มันนี่มันได้เลย
นี่นะคะ
ให้เหรอคะ
บริเวณ
เอา
นี่
ลองจับตัวนี้สิ อุ้ยตัวนี้ของนิ่ม อันดาตัวนี้ของนิ่มที่สุดเลยตัวนี้ของนิ่มที่สุด
ไหน ตัวนี้เหมือนเหมือนตุ๊กตามารีน่าเลยใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ไหนอ่ะเออตัวนู้นน่ารัก นี่มารีน่าชอบสีขาวไหมอ่ะ
ไม่น่าชอบ ไม่น่าชอบสีน้ำตาล
อันดาออกก่อนลูกอ่ะ
ไม่น่าอยาก
อุ้มได้ด้วยเหรอ เออ
ไม่น่าอยากอุ้มอ่ะ
ไหนไหนไม่น่านะไม่น่านั่งจับดูดิ
เย็นนี่ตัวนี้
นั่งนั่งลงลูกไม่ต้องกลัวมันไม่กัด
ไม่กลัว
ให้กัปตันจับให้น้อง
เอาไม้หน้ามาจับเลยกับกับพี่กับตันเลย
โอ้ยน่ารัก
น่ารักอ่ะเฮ้ย
อันดา
พอแล้วเดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวมันชักไปมัน โดดเร็ว
เดี๋ยวไม้น่าจะพาเพื่อนๆไปชม ไปดูปลากันไหม ไปดูปลากันไหม
ไม่น่าจะอุ้มมา
ไปเดี๋ยวเราไปดูปลากันไหม
ไม่อุ้มก่อนอุ้มกระต่ายก่อน ไป
มัน
ไปเลย
ไปไปดูปลาเร็วไปให้อาหารปลาไปไป
ไม่ใช่
ไปให้อาหารปลา
จะให้อาหารกระต่ายก่อน
ไปไปเร็วเดี๋ยวแม่จุพาไปให้อาหารปลานะไป ไม่น่ามาซื้ออาหารปลาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคทางด้านนู้นเลยค่ะ ห่อเท่าไหร่คะ ห่อละยี่สิบเอาสามห่อค่ะ เอาคนละห่อนะคะ จ่ายตังค์ด้วย
เอาตังค์ซ้อนก่อนนะ
นี่นะคะ ด้านในก็จะเป็น
จับกระต่ายก่อน
ที่ขายของที่ระลึกนะคะ นี่
เงินทอนสี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
นี่
ไม่ชื่อชื่อตัง
นั่งเปก่อนไหม
ชื่อตังก่อน
นั่งเปแป๊บหนึ่งก่อนเร็วเร็วเร็ว
นะ
เอากับตันแกงให้น้อง
ยกขาขึ้น นั่งแบบนี้เลย เราบีบอาหารปลากันเถอะ
เอานั่งเปแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปให้อาหารปลา
ไปอาหาร
อุ้ยน่ารักจังเลย
เราอยากไปให้อาหารปลาแล้วไหมคะ
ไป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 เลย โอเค
ช่วยจี
นี่เดินทางนี้ลูก
กระโดด กระโดดไปเลย
ไป
ไปอันได้กระโดด
เออเดี๋ยวค่อยมาแกว่งเปนี่พี่กัปตันไปนั่งแกว่งเปโอ้ยบรรยากาศดีมาก มาให้อาหารปลาก่อน
นี่ อ่านไปดีกว่า เฮ้ย เดินตรงเหวเลย เดี๋ยวก่อน นี่มันเดินไปได้ด้วย
ใช่ไป นี่นะคะอุ้ยบรรยากาศดีมากเดินระวังนะเด็ก
เราอยาก
ๆไม่ได้นะเดี๋ยวตกลงไปนะ
ได้ไปตรงนอกไปลูกเลย
โดนปลากินเลยไหมอยู่ตรงนี้พอลูกตรงนี้มันกว้างเอาให้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เอายืนให้ตรงนั้นแหละ
แกะไม่ออก ไม่กินหรอก
เอา
กินเลย
แกะเลยลูกแกะได้ไหม ให้พี่กัปตันแกะให้ลูก กัปตันกินอาหารปลาไปแล้ว <laughs> เฮ้ย กัปตันใส่ไว้ในกระเป๋าก่อนลูกขยะ ใส่ไว้กระเป๋าเออโอเคเร็วๆนี่ปลามาเต็มเลย
มันไม่กิน
กิน
มันไม่กินดูนะ
เดี๋ยวเราโยนไปไกลๆ อุ้ย ให้ทีละนิดลูก
เทมาใส่มือแล้วก็
อืม นู่นเต็มเลยปลามีสีอะไรบ้าง
สีเหลืองสีส้มกับสีขาวแล้วก็
มารีน่าให้ทีละนิดนะลูกนะไม่ต้องให้เยอะเดี๋ยวค่อยไปให้ทางนู้นบ้างนี่เห็นไหมมามากันเต็มแล้ว นี่ อุ้ยมาเต็มเลยมารีน่ามาดูเร็ว นี่นี่มาดูทางนี้ นี่เห็นไหมมากินกันเต็มแล้ว อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย สวยหมดเลย ระวังนะลูกอุ้ยนี่ สีสวยทั้งนั้นเลยไหนไม้หน้าบอกเพื่อนเพื่อนนี่มีสีอะไรบ้าง
เออไอ้นี่เขาเรียกปลาครับนะคะ
มีสีอะไรบ้างคะ
เออไม่รู้แล้วค่ะ
ดูแล้วมันมีสีอะไร สีอะไรอีก สีขาวก็มี
เรามาให้ตรงนี้กันอันดา
มันมาอยู่ตรงนี้หมดแล้วอะลูก นี่นะคะบรรยากาศดีมากเลย
อันดา อันดาไม่ต้องเย อันดาไม่ต้องเทเยอะนะ อันดาเทใส่มือพอๆ
เรากินหมดแล้วไม่ต้องห่วง
นี่หลังจากนี้เราไปไหนกันต่ออีก เดี๋ยวค่อยให้อีกใส่ไว้ในกระเป๋าก่อน
น้ำหมดเลยไอ้น้ำหมดแล้ว
นี่เต็มเลย
พอน้ำหมดแล้ว
ไปเลยลูกไป โอเคเดี๋ยวเอาเอาไปทิ้งถังขยะค่ะเอาเอาเอาถุงไปทิ้งถังขยะ เดี๋ยวเราไปแกว่งเปลกัน เร็วเร็วเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ชูจะไปรอที่เปลนะ
ได้เลย
โอ้เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยมานั่งแกว่งเปล เอา ไอ้พี่กัปตันนั่งบ้าง
เออ
เอาเลย
ไปเลย
โอ้ยอุ้ยแข็งแรงมาก
ปล่อยเลยปล่อยปล่อย นะ
มา
ปล่อยเลยลูกไป
น่าจะมาน่าจะขึ้นมา
เอา กัปตันออกก่อนลูกให้ให้น้องนั่งก่อน เอานั่งทีละคนก็ได้ไหม นั่ง
ไม่ไม่น่านั่งคนเดียว
นั่งทีละคนเอาสลับกันลูกเอา
น่านั่งขึ้นนั่ง
นั่งเลยลูกกัปตันยกน้องที่ลูก
ไม่ขึ้นไม่ได้
เออนั่งทีละคนโอเค เดี๋ยวสลับกันนะไม่น่าจับแน่นๆนะลูก จับแน่นๆเลย
แน่นมาก
อันดาปล่อยเลยเออมันต้องแกว่งจากด้านหลังไม่น่าจับแน่นๆนะ
จับแน่นแล้ว
อุ้ย ไม่ <laughs> ไม่ร้องไม่ร้อง
เจ็บอ่ะ
ไม่ร้องลูกไปไปไป
<laughs>
นี่ มานั่งมาอีกรอบนึงรอบนี้ไม่ตกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> เมื่อกี้ใครตกเป้ <laughs>
เข้าไปอันนี้มันก็เออมันก็ช้ำแต่ว่ามันหมดเอง
เราเราไปนั่งกินอะไรที่คาเฟ่กันไหม ไปไหมแล้วค่อยมา ค่อยมานั่งเปอีกเนาะมันร้อนลูกไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินไปกินไอศครีมกัน
ไป อันดา
ไหนโชว์เพื่อนๆเลยไปทางไหน
เออ ทางนี้เลยขึ้นไปเลยขึ้น
ไป ระวังนะลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่งเพราะมันเป็นหินเดี๋ยวมันล้ม
เอา
นู่น ปลามาเต็มเลย เดินให้เดินระวังนะลูกเดินระวัง
แต่ว่าอันนี้มันก็
ไป ไม่น่าระวังนะลูก อุ้ยปลาเต็มเลย เดินระวัง นี่นะ
ไปทางนู้นไหม
ไปทางไหน
ไปทางนี้
ทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่าไป
อันดา
อันดาไม่ต้องจับลูก มันอันตราย
เมื่อกี้หนูเกือบล้มอ่ะ
ไปเลย ไป ไหนคาเฟ่อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนู้นเลยเราวิ่งกลับถนนดีกว่า
นี่นะคะเด็กๆล้างมือก่อนนะคะก่อนจะไป
จะ
กินอะไรไป จะใครจะกินไอติมบ้าง
รู้
ไปเลยค่ะ นี่นะคะมันมีคาเฟ่ด้วยนะคะด้านใน
เราจะเอาอ่ะ
นี
ใช่
่
เดี๋ยวนะชุเดี๋ยวเข้าเช้าเข้านะ
มีเช่าด้วยเหรอ ออเรนจ์โอเค ไปเลยค่ะไป ไม่ต้องถอดรองเท้าลูก <laughs> ไป โอ้ยสวยมากเลยนะคะ
อุ้ย
เป็นคาเฟ่มาลูกมา
สวยอ่ะ เอาได้ไหมอ่ะ นี่เราชอบกระต่ายอันนี้เราเอา ไม่ใช่
นั่งตรงไหนเอ่ย
เฮ้ย
นั่งตรงไหนดี
กระต่าย
นี่นะคะเราเข้ามาด้านในคาเฟ่แล้วนะคะ
นะ
นี่
กับดานก็จับกระต่ายอ่ะ
น้องมารีน่าและก็เพื่อนๆนะคะไปหยิบกระต่ายกันมา
ดูสิ จะอุ้มกระต่ายอ่ะ อุ้มกระต่ายได้ไหม
นี่ ไปหยิบกระต่ายมาเล่นกันได้นะคะ นี่เอาแม่น่าอุ้มอุ้มได้ลูก
กระต่ายดุกดิกดุกดิกดุกดิก
อ่ะอุ้มอุ้ม อุ้ม
ให้กับตันอุ้มแล้วไม่ไม่ไม่
กับกับตันอุ้มอุ้มให้น้องหน่อยลูกอุ้มอุ้มอุ้มใส่อุ้มให้มารีน่าหน่อย เฮ้ยน่ารักจัง
ตกใจทำไม
<laughs> น่ารักไหม
เอ้ย
เฮ้ยพี่มารีน่าเอากลับบ้านไหมเอากลับบ้านไหมลูก
กำนัน ไม่เอากลับบ้านไม่ได้
ฮะ ซื้อกลับบ้านเลยไหม
โอ้ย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 
ใส่ใส่ไว้
ปล่อยได้ไหม
อุ้ยกัปตันจับเร็ว
ให้อยู่ในนี้
กัปตันไปเอามาเร็ว เอ้ยเอ้ยน่ารักจังเลยนี่ชื่ออะไร ชื่อน้องอะไร
บาร์บี้
อ่ะปั๊มมี่อีกแล้ว อุ้ยตัวนู้นก็มี นี่
จับหัวได้ด้วยนะคะ
กระต่ายมันกินอะไร
ฮัลโหล
กระต่ายดุกเด็กดุกเด็ก
นี่กระต่ายเล็ก
กระต่ายดุกเด็กดุกเด็กเลย
เฮ้ย ตกใจอ่ะ จับหัวได้ด้วยนะคะ
น่ารักไหม แม่น่าชอบสีอะไร นี่อ่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย
ไม่ก่อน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 
ไหนแม่น่าอุ้มสิ
ไม่เอาอ่ะ
น่ากลัว
กลัว
ไปเดี๋ยวเรากินอะไรกันก่อนนะกินไอติมกันก่อนโอเคไหม
หรือว่าไปเล่นกันเราไประบายสีน้ำกันก่อนไหม
กินก่อนแล้วไประบายสี
เราจะ นั่งได้
นี่นะคะเด็กๆก็มาเช่าสกูตเตอร์นะคะไป
นี่ค่ะคำมันเอาคันนี้นะคะ
นี่ เช่าสกูตเตอร์ไปเล่นด้านล่างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อันอันดับไปสิ
ไปเลยไปไม่น่าไปไม่ช่วยช่วยถือไปให้ ลงไป ลงไปก่อนไม่ได้ไหมอะลูก
ได้
ได้เหรอ
ได้
อุ้ยทำไมแข็งแรง โอ้ทำไมแข็งแรงจังเลยอ่ะ กินไอติมไปแน่เลยอ่ะแข็งแรงอ่ะ เอาเลย ซิ่งกันไปเลย ไปเลยค่ะ ได้ไหมลูก
มันก็ชอบเลี้ยวอ่ะ
ไม่น่าก็เลี้ยวเลี้ยวเลยลูกเลี้ยวได้เลี้ยวไปเลย
มันชอบเลี้ยวอ่ะ
ไปตรงๆไปเลยไม่น่าก็เลี้ยวไปด้วย
<laughs>
ไม่น่าก็ มันต้องเลี้ยวด้วยลูกเนี่ยแบบเนี้ยอ่าอ่ะไปเลย ไม่น่าจะเปลี่ยนอันไหมอ่ะ
เปลี่ยนอันของอันดาไหมอ่ะ
เปลี่ยน ไม่ไม่อันดาลองลองของมารีน่าก่อนลูกว่าได้ไหมเพราะว่ามารีน่ายังมือยังไม่แข็งได้ไหม อ่าได้เอามารีน่าอันนี้ลูก ไป โอเคได้แล้ว ไมน่าก็เลี้ยวด้วยสิลูก
อันนี้มันไม่เลี้ยวอ่ะ
ไม่ไมน่า เลี้ยวไม่ได้ลูกแบบเนี้ย ไมน่าก็ต้อง ตรงๆไปเลย
ยืน
นู่นไปดูกระต่ายเต็มเลย
เราไปดูนกกันดีกว่าไป
นู่นมีไก่ด้วยมาดูไก่เตี้ยเร็ว นี่มีไก่
เอารถจอดก่อน
นี่มาดูไก่เตี้ยมา
เอารถจอดตรงนี้ก่อน แล้วคันที่หนึ่ง เอารถ
นี่เป็นไก่เตี้ยนะคะ
อัน อันได้ นี่เลย
อืม
ตรงนี้
โอ้ย <laughs>
พิงกันเลย อัน
นี่
มาพิงกำแพงแล้ว มาเอาเลย
อันนี้เป็นอะไรคะเป็นอ๋อ
อันดา
อืม ไก่ไก่โปแลนด์ ตอนแรกนึกว่าเป็นกระต่าย <laughs> อันนี้เป็นไก่นะคะ
ทาง
นู่น <laughs>
ทางเข้าอะ
นู่นเด็กๆไปดูกระต่ายกันอีก
จักรยานแล้วไหม ไหม อันนี้คือว่า ปะเราออกไปดูก่อนเราไปดูไก่
มาดูไก่เร็ว
เราจอดตรงนี้ไว้ก่อนเลยเราไปดูไก่
ไก่เตี้ย
ไก่เตี้ย
อันเนี้ยไก่ตัวเตี้ย เขาเรียกไก่เตี้ยไง ไก่เตี้ยดูตัวเตี้ยนิดเดียวอ่ะ ไก่เตี้ยใช่ไหมลูก ไปไปนู่นกัปตันไปเล่นสกูตเตอร์นู่นโอ้ยสนุกอีก
ไป
ไหน
เสร็จแล้วไป
นี่มารีน่ามาเอาสกูตเตอร์ไปลูก อ่ะ
เฮ้ยเราจะเอาคันนั้น
มารีน่าคันนี้ก็ได้ลูกไปตรงเลยเอาขับง่ายกว่าอันเนี้ย
ไม่จะเอาคันนี้
อันนี้ง่ายกว่าไปเหมือนกันนั่นแหละไป ไปเลย ซิ่งมาแล้วซิ่งมาแล้ว โอ้ย ไม่น่าเล่นได้แล้วเหรอ ไม่น่ากลัวกระต่ายจะออกมาลูก
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เอา ลงไปเลยค่ะไปเร็ว ไม่น่าก็สองขาไปเลยลูกตั้งอ่ะ สองขาไปเลยตั้ง โอ้ยเด็กๆสนุกกันใหญ่ นี่เราไปดูดอกกล้วยไม้กันไหม
เอาสิ
นี่นี่ดอกกล้วยไม้อยู่ตรงนี้มาเร็ว นี่
ดอกกล้วยไม้ดอกกล้วยไม้ดอกกล้วยไม้
นี่ดอกกล้วยไม้สวยมากเลย
เราไปดูดอกกล้วยไม้กันเสร็จแล้วไป ไอ้นั้นไหม ใช่
นี่มีนกอะไรด้วย
นี่ ว้าว
มีนกอะไร
กุหลาบ
นี่นก
นกฟลามิงโก้
นู่นเดินไปตรงสะพานก็ได้ใครกล้าเดินบ้าง นี่ นี่มีสะพานให้เดินด้วย
มารีน่าด้วยไม่น่ากล้าเดิน
กล้าเดินเหรอ
ใช่
ระวังนะระวังตกลูก เดินเดินทีละคนลูกไม่ไม่เกาะกันนะ เดินทีละคน เดินทีละคน ไม่น่าระวังนะลูก ตกไปนะระวัง อย่าอย่าเกาะกันนะเดินคนเดียวคนเดียว
อันดา
อัน อ้ามเกาะกันลูกเดินไปทีละคนข้ามไปก่อนอันดาข้ามไปไม่น่าจับไว้ก่อน มาเร็วไม่น่าตัวเล็กอันตรายนะลูก
ทำไมน่ากลัว ใครมาถึงตรงนี้กันโดด
ไปเร็วเราไปพาเพื่อนๆไปชมวิวกันอีก
เราไป อันดา เราไปกันไป เพื่อนเห็นบอกไหมคะบอกสวยมากเลยนะคะ
นี่ หมอกและควัน
ใช่แล้วค่ะ
ว้าว สวยมากๆ
อันนี้คือบอกนะคะหมอกมันเย็นมากเลย
ด้านในมีอะไรคะมีปลาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ไปเดินพาเพื่อนๆไปชมปลาเลยค่ะ
นี่นะคะก็ปลาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ไปทางนี้ได้เลยค่ะ
ระวังนะลูก เดินทีละคน นี่
ปลาอยู่ตรงนี้นะคะ
สวยมากเลยนะคะ นู่น หมอกเต็มเลย
ใช่เลย
หมอกของจริงหรือว่าของปลอม
ของจริง
<laughs> นี่ปลาก็อุ้ยปลาเต็มเลยตรงนั้น
น้ำมันลึกมากเลยนะคะ
ระวังนะ ระวังนะลูกอย่าเดินไป
อาบอกว่า
นี่นะคะ ว้าวบรรยากาศดีมากเลย
ใช่แล้วค่ะ
นี่ โอ้ยด้านบน ก็มีเหมือนหมอกเลยนะ
นั่งก่อน สวัสดีค่ะวันนี้แม่นาก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวฝากเพื่อนๆด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ